โอเคฮะ วันนี้ผมก็จะมาสอนปุ่มลัดขั้นพื้นฐานนะฮะสำหรับเกม yuri นะ เป็นเกมที่นิยมมากเลยนะ ตอนนี้นะ มาไปเริ่มกันเลยไป ปุ่มแรกนะฮะก็คือปุ่ม D นะ ก็คือปุ่มนี้นะ กด D
New construction options.
อ่า อย่างนี้นะ
Building. Construction complete.
ปุ่มต่อไปฮะคือปุ่ม Q ฮะเราไม่ต้องเอาเมาส์มาชี้แล้วกดวางอย่างนี้นะ เรากด Q ครับ อ่าแล้วมาวาง
New construction options.
มันเป็นปุ่มลัดนะ ตรงนี้เป็น Q นะ อันนี้เป็น W นะ แล้วก็ E แล้วก็ R นะ ตรงนี้
Building.
เหมือน เดิมฮะก็กด
Construction complete.
Q ฮะ แล้วก็วาง
New construction options.
กด W ฮะ เพื่อที่จะไปหน้านี้นะ กด W แล้วก็กด
Building.
ซื้อนะ กด W อีก ครั้งครับเพื่อเอามาวางนะ
Construction complete.
ประมาณนี้นะ กด Q ครับ กลับไปที่หน้านี้นะ สร้าง
Building.
กด Q ครับวาง
Construction complete. New construction options. Building.
นี่ฮะ มันก็จะมีทหารขึ้นมานะ แล้วกด E นะ เพื่อที่จะสร้างทหารนะ เราจะกำหนดให้ทหารมันเกิดมาแล้วมันอยู่ตรงนี้นะ เรากดที่ป้อมทหารนะ แล้วกดคลิกซ้ายมาวางตรงนี้นะ มันก็จะเป็นการกำหนดว่าถ้าเราสร้างทหารนะ จะให้ทหารวิ่งมาตรงนี้นะ
Training.
ดูครับ อันนี้
Unit ready.
มันก็จะวิ่งมาตรงนี้นะ
New construction options.
มีรถถังมาแล้ว กด R ครับ ก็จะเป็นการสร้างรถถังนะ
Building.
ประมาณนี้นะ Q Q W E R นะ นี่นะ ปุ่มต่อไปฮะ ก็คือปุ่มซ่อมครับ ปุ่มซ่อมก็จะเป็นปุ่ม K
Unit ready.
ปุ่ม K นะ เวลาแบบสิ่งก่อสร้างเสียหายนะ กดซ่อมปุ่ม K นะ แล้วก็ปุ่มขายครับ ปุ่มนี้นะ ก็จะเป็นปุ่ม L นะ นี่นะ ปุ่มขาย แล้วก็กดขายอย่างเงี้ย อ่า ประมาณนี้นะ
Structure sold. Unit ready.
กดออกครับที่ ขวาครับ
Low power.
อ่า แล้วมันก็จะยกเลิกนะ
Building.
เดี๋ยวขอสร้างใหม่ก่อน
Construction complete. New construction options.
ประมาณนี้นะ ปุ่มต่อไปนะก็คือปุ่ม T นะ อย่างเช่นเรากดที่ทหารใช่ไหมกดที่ตัวหนึ่งนะกด T ปุ๊บ มันจะเรียกทหารทั้งหมดเลยฮะอย่างนี้ประมาณนี้นะ อ่า เรียกทหารที่อยู่ตรงทั้งหมดชนิดเดียวกันแบบนี้นะ กด T นะ เอาใหม่ฮะ กดคลิกทหารตัวหนึ่งนะ แล้วกด T มันก็จะเรียกทั้งหมดเลยนะ ปุ่มต่อไปฮะ ก็คือการกรุ๊ปมันฮะ ก็คือกด Control บวกเลขหนึ่งถึงศูนย์ครับ จะเลขอะไรก็ได้หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า ศูนย์นะ ผมตั้งไว้ที่หนึ่งนะ ประมาณนี้นะ กดที่ขวาออกฮะ แล้วกดเลขหนึ่งฮะ ปุ๊บ มันก็จะเรียกทหารทั้งหมดอย่างนี้นะ Control บวกเลขนะ อ่า กดพร้อมกันนะ Control ค้างไว้แล้วกดเลขหนึ่งเลขศูนย์นะ อ่า เดี๋ยวผมจะลองสร้างรถถังออกมาดูนะ
New rally point established. Building.
ผมก็จะกดที่รถถังหนึ่งคันนะ
Unit ready.
แล้วกด T นะ มันก็จะเลือกทั้งหมดนะ แล้วกด Control สอง อ่า มันก็จะตั้งเป็นปุ่มสองนะ พอเรากดเลขหนึ่งก็จะเรียกทหาร
Unit ready.
เลขสองก็จะเป็นรถถังนะ อ่า ถ้าเราอยากให้ทั้งหมดนี้เป็นกลุ่มเดียวกันนะ เราก็กดรวบนะ แล้วกด
Unit ready.
Control บวกเลขสามนะ มันก็จะเป็นเลขสามนะ กดเลขหนึ่งกับเลขสองนี่ไม่มีอะไรแล้วนะ เพราะเราตั้งเป็นเลขสามพอกดเลขสามปุ๊บ
Unit ready.
มันก็จะเรียกทั้งหมดนี้นะ อ่า ประมาณนี้นะ ปุ่มต่อไปฮะ คือการทำให้ รถมันวิ่งไปสำรวจแมปนะ
Unit ready.
โดยที่มันวิ่งไปอัตโนมัตินะ แล้วก็กดที่ตัวใดตัวหนึ่งนะ ผมเลือกเป็นรถถังแล้วกัน กลุ่มรถถัง ผมก็จะกด Z ค้างเอาไว้นะ แล้วผมก็คลิกหนึ่งจุดนะ สองจุดอย่างนี้นะ วันนี้นะ เราก็เลือกว่าเราจะให้มันวิ่งไปทางไหนบ้างนะ อ่า แล้วผมจะให้มันมาสุดตรงนี้นะ ก็ปล่อย Z เนี่ยเห็นไหมฮะ มันก็จะวิ่งแต่อัตโนมัติโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับมันนะ มันจะวิ่งไปเอง มันก็จะมาสุดตรงที่เราตั้งเอาไว้นะ อ่ะ ประมาณนี้นะ แล้วเราจะทำให้มันวิ่งรอบฐานได้ยังไงโดยที่เราไม่ต้องไปบังคับนะ เหมือนเดิมครับ กด Z ค้างเอาไว้ครับ แล้วกดจิ้มไป นี่นะ วิ่งรอบฐานไปนะ แล้วเราก็เอาจุดอันสุดท้ายเนี่ยมาจิ้มกับจุดแรกนะ อ่า มันจะเป็นสีดำอย่างเงี้ย แล้วกดปล่อย Z มันก็จะวิ่งวิ่งเป็นวงกลมนะ อ่าเห็นไหม เราก็ไม่ต้องไปบังคับมันนะ เราก็ไปเล่นกับตัวอื่นได้นะ ประมาณนี้ มันก็จะวิ่งไปเองนะ ประมาณนี้ เราจะทำยังไงให้รถถังมันหยุดนะ โดยที่เราเรียกรถถังทั้งหมดนะ เรากด S S สิงคโปร์นะ อ่า มันก็จะหยุดแล้ว เห็นไหม ปุ่มต่อไปนะ ก็จะเป็นการใช้ลูกศรนะ เราไม่ต้องแบบนั่งเลื่อนทางขวาอย่างนี้นะ เอาเมาส์ไปชี้ทางขวาอย่างนี้มันช้านะ เราใช้ลูกศรนะ เลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้นะ นี่นะ มันก็จะไปเร็วกว่าที่เอาเมาส์ไปเลื่อนนะ อ่า ประมาณนี้นะ ปุ่มต่อไปฮะ ก็คือการกลับฐานนะ เรามาอยู่หน้าฐานศัตรูใช่ไหม แล้วว่าฐานเรามันอยู่ไกลใช่ไหม เราแบบค่อยๆเลื่อนอย่างนี้มันช้านะ เรากด H ครับ อ่า มันก็จะเด้งกลับมาที่ฐานเราเลยนะ เพื่อความไวนะ ประมาณนี้นะ
Select target.
ปุ่มต่อไปนะ ก็จะเป็นการ ยิงฐานเพื่อนตัวเองนะ อันนี้ก็จะ ทำลายมิตรภาพนะ กด Ctrl ค้างเอาไว้ฮะ แล้วก็กดคลิกซ้ายครับ
Our base is under attack.
ประมาณนี้นะ
Unit ready.
ทำลายมิตรภาพเพื่อนนะ ปุ่มนี้นะ ไม่ดีนะ ไม่ดีนะ <laughs> โอเคฮะ ก็ประมาณนี้นะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ
Unit ready.